ทำเค้กให้ชิกิจัง เมนูของเราวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นสปาเกตตี้นะคะ ลูกสาวสามีมา ก็เลยอยากกินสปาเกตตี้ฝีมือป๊าป๊านะคะ กลิ่นดีมาก โอ้โห
うん。
โยสกีนะคะ ทุกคน โอ้โห อันนี้ของป๊าป๊านะคะ ทุกคน นี่คือจานหรือกระมัง อะ
やばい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 。
ชิกิดาเมะ สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพามาส่องนะคะว่าพี่สาวชิกิจังกำลังทำอะไรอยู่ทำเค้กให้ชิกิจังすごい出てねねすごい白い <laughs> วันนี้พี่สาวมานะคะ แล้วก็ทำเค้กให้ชิกิอ๋ออ๋อ
あ、あ、あ、
やばいやばいやばい
やばいやばいよ、これ。
โอ้ย
いいよいいよ。
โยโยโยห้าชิ้นนะคะ
オッケーよ。
เมื่อกี้ที่ทำแพนเค้กเนาะชิกิจังกินหมดเลยนะคะ ทุกคนมีไม่ได้ถ่ายมีลืมถ่าย <laughs> มีลืมถ่ายนะคะนี่ แบบนี้นะคะสำหรับเด็กเก้าเดือน เมนูของเราวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นสปาเกตตี้นะคะ ลูกสาวสามีมา ก็เลยอยากกินสปาเกตตี้ฝีมือป๊าป๊านะคะ นี่เอบีก็เลยแบบเตรียมของไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็มีเส้นแบบนี้ด้วยของเด็กนะคะ แล้วก็มีนี่ หมูบดนะคะ แล้วก็ มีซอสมะเขือเทศนะคะสองกระปุกทำแบบเน้นๆเลย เครื่องเยอะๆนะคะ แล้วก็หั่นผักไว้ให้ด้วย เพราะเวลาป๊าป๊าเลิกงานมาก็จะได้แบบไม่ต้องหั่นนะคะ
スパゲティ。
ไออันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกหวานนะคะ แล้วก็มีแครอทแล้วก็มีไส้กรอกนะคะ นี่ วันนี้ชิกิจังก็สปาเกตตี้นะคะ ทุกคนน่ากินมากอุมาโซวะชิโนะชิกาจังเนี่ย ส่วนชิกิจังก็ดูการ์ตูนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ กับพี่กับแม่ย่านะคะ อันนี้ป๊าก็ลงมือทำเองเลยโอ้เดี๋ยวพาไปดูโอ้ยโอมาโซ เลิกงานเสร็จก็มาทำข้าวกับข้าวให้ลูกกินนะคะ อู้มาโซบะ
うまいよ、多分。
<laughs> 多分
うまいうまい。
多分はごじゅっパーセントだね。
多分うまい。
ごじゅうごてんご。
大丈夫、美味しいよ。これいいです、B ちゃん。これはいらない。ワンでいい。
うん。すごい。น่ากินมากเลย กำลังทำเลย
これはうまい。
กลิ่นดีมาก โอ้โห
うん。
โด
グーグーグー。
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ ป๊าป๊าก็เตรียมซอสเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนวีก็เลยจะเป็นคนเตรียม นี่นะคะ ต้มเส้นรอนะคะ ให้ป๊าป๊าไปอาบน้ำเพราะว่าทำงานแบบไปตีสามกลับแบบค่ำๆทุกวันเลยนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็เลยแบบเตรียมเส้นนะคะ ให้ป๊าป๊าทำซอสเอาแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำทุกอย่างนี่คือแบบไม่ได้อาบน้ำพอดีเลยให้ไปอาบน้ำแช่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็เลยจะเตรียมแบบเครื่องดงเครื่องดื่มไว้ให้นะคะ โอ้ส่วนนี้เด็กๆมาที่บ้านด้วยนะคะกำลังจะมาเนาะก็เลยจะแบบต้มเยอะหน่อยเดี๋ยวทำจะทำเป็นสองรอบนะคะ ต้มสองรอบเจ็ดนาที เมื่อกี้ใส่ไปกี่อันแล้ววะทุกคน สี่แล้วใช่ปะใส่ไปกี่อันแล้วอะเตรียมถ้วยจาน เตรียมจานสำหรับ <laughs> เบลอมากทุกคนมีทำงานแบบเหนื่อยมากทุกวันเลยนะคะ เตรียมจานไว้สำหรับแขกของเราไม่ใช่แขกนะ ครอบครัวเรากำลังจะมานะคะบีก็ต้องทำกับข้าวรอนะคะไป
どうぞ。
か、大盛りだと超。
うん、大丈夫。
ว้าว น่ากินมากเลย มาอีกแล้วหนึ่งจาน ดูดูสภาพพ่อครัวนะคะ <laughs> ให้ดูแบบ <laughs> 見てない見てないあとビデオは見てない。
โอ้
ทางนี้ก็ทานไปก่อนสี่คนนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนรอบกันดูชิกิจังนะคะ โอ้ย
ついたち
อุ้ย ถ้วยสามถ้วยสุดท้ายคือของบีโอ้อาริกาโตโกไซมัส
はい。
น่ากินมากอันนั้นของ โยสกีนะคะทุกคนโอ้โห โอ้โห อันนี้ของป๊าป๊านะคะทุกคน นี่คือจานหรือกระมัง โยโฮ โอ้โห โอ้ my god
えい。
นี่คือ
ルーまだあるよ。大丈夫？はい、よしき君。
โคโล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  โอ้ยได้จิกี้ はいはいチキちゃんโว้โว้โว้ บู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  จิจิจัง บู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  อ่ะคือไปไหนลูกอ่ะจะไปไหนจะไปไหน
寝てるわ、確かに。
เออ
おかしいな、この。リモコンちっちゃ。
これ難しいな。ね、ここ持ってくの忘れちゃった、ここにつけるよ、ちゃん。
びっくりだ、お城チキちゃん。
よっちゃんいちい、やばいやばいやばい。
うん。チキちゃん。
ね、見えづらい、これ。誰か直して。
うわ、くそ。
あー、見えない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 。
ねえ、見えない見えない見えない。ねえ、ガチ見えない。
ねえねえねえ。よっちゃんに負けてんの今。
あ、行こう、チキ。しこう、チキ。 No。これ何ゲームですか？
これマリオカートです。ここで押せる。どっちか押せばいける。
前にいないんだもん、だって。
後ろに飛ばせばいいじゃん。
どうやって後ろに飛ばすの？あ、さっきのこれか。
จอมป่วนจอมป่วน
どうやってさっきのこれ。
จอมป่วน
いやーもう、いや、ごいだよ、ごい。
ああ、怖い怖い怖い。ป่วนไปแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ฝั่งนู้นก็เล่นเกมนะคะ ว้าฮ่าชิคกี้จัง
コインね、
เออ
あとライトでもらいやすくなる。ふたつのね、ふたつのハテナボックス取った方がいいよ。
パパパパ
全部。
ティティ
あ、見た見た見た。
あしゃしゃしゃ。
今いちいだ、えー。あ、やばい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 。
あ、チキダメ。
ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลเหมือนกับทุกๆวันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนบีก็ขอตัวดูลูกก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มาต้าเน